ดูครับจ่าเพียงเมืองตรัง เตะซ้ายพับนอก พยายามจะบุกครับเจาะล่างสลับบน ปากคมพิชิตนี่ก็รอสวนเอาเตะตัดล่างครับโอ้โหโดนเข้าไปครับแบกดูครับหลังพื้นเวทีกรรมการนับเลยครับ แม่หลังติดพื้นเวทีครับ แม่จังหวะเสียหลัก กรรมการนับ ถึง8ครับคุณแจ๊ดครับ
โดนนับ8แล้วครับอ้าวเนี่ยครับโชว์เลยครับท่ายากครับ เข่าลอยครับ2ชั้นเลยครับมาเอาละครับได้โอกาสครับ ทางด้านของคมพิชิตจะปิดเกมได้ไหมครับ แรงนะครับ สิ้นเปลืองพละกำลังทีพอไว้ครับ คมพิชิต ถอยออกมาเตะขาเจาะยาง เนี่ยครับกระแทกด้วยหมัดซ้ายหน้านะครับ แข้งซ้ายถึงตัวได้อุ้ยเจอสวนอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะ2ของ คมพิชิตยังไม่พลาดเลยครับ
แม่เกมบนเวทีครับ ทางด้านของคมพิชิตครับ ออกอาวุธได้หนักและแรงครับ แม่โดนเข้าไปนะครับเต็มๆนะครับโอ้โหดูแบบ หายใจไม่ทันนะครับดูครับเอาฟันศอกมา คมพิชิตก็ พร้อมที่จะประเด็จศึกนะครับ ขณะที่มกราเล็กนี่มาโดนไปขนาดหลายขนาดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกโดยเฉพาะเข่าคู่นะครับเชยคางนี่โดนเข้าไปเต็มๆนะครับหายใจไม่ออกนะครับ ดูครับ ต้องดูอาการแล้วนะครับเพราะว่าต่อยแล้วถอยหลังออกมานะครับ เอาฮึดออกมาอีกทีครับมานักสู้นี่ครับ รอยแผลของนักสู้ดูครับต่อยขวา เอาต่อยบัดขวาครับโอ้ยขวาตรงนะครับ โอ้โหพลักห้ามพลครับบัดขวาตรงเต็มๆครับ โอ้อะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็นไปได้ไงครับขวาตรงหมัดเดียวครับ ต่อยน็อกเลยทีเดียวนี่ครับตัวเล็กบางกะปิกระโดดเข้ากอดครับโอ้ มวยนี่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเกมจบแล้ว แบบอาวุธมวยไทยครับหมัดเดียวครับคุณแจ๊ด
โอ้โหดูนะครับถึงกับร้องไห้เลยครับร่ำไห้เลยครับหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายออกมาเลยนะครับ โอ้โหนั่นแหละครับโดนนับนะครับ ยุติการชกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับมกราเล็กจ่าเพียรเมืองตรังครับ ร่ำไห้เลยนะครับอัดฉีดเท่าไหร่ยังไม่แจ้งยอดมาครับดูนะครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ
ดูครับจังหวะต่อยขวาครับ แบบทิ้งน้ำหนัก